โชโชสวัสดีครับกลับมาอยู่กับ NarimitKung Cast Gaming ฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมีข่าวร้ายมาบอกนั่นก็คือ world ที่เก่าที่ผมรีวิวไปนั่นคือ part หนึ่งนะฮะ มันเสีย ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ก็เลยต้องมา create new world ฮะ แต่ผมก็เล่นไปบ้างแล้วก็อยู่ประมาณ Sign up Contract ให้แล้วก็แล้วก็ไปล่ามอนมานิดหน่อย นะครับ ก็ดูก่อนซิว่า Path of King ไปถึงไหนแล้วนะฮะ ก็ Path to Kingship ก็ประมาณนี้ละ มีเงินพันหมื่นเจ็ด เออ สามารถ hire Hunter ได้นะฮะ เร็วดิเพื่อน แล้ว Hunter ของเรานี่มัน ชาวยุทธมาสวัสดชาวยุทธมาสวัสดโอเค ชาวยุทธมาสวอตของมึง โอเค ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ลงเหมืองฮะ ซึ่งผมจะไปตีมอนกันครับ โอเค ก็ดูดิ เอ๊ะ มันมาทันไหม น่าจะทันอยู่ กระโดดมา เอ้ยเจ้า ลงมาทางนี้ เอ๊ะ วาร์ปมาเหรอครับ โอเค โอ้ย จะอ้ว โอเคนะครับ นี่ผมก็จะไปล่ามอนนะฮะ ซึ่งผมก็จ้าง hunter มาแล้ว นะ ซึ่ง world ใหม่เนี่ยก็ไม่ต่างจาก world เก่าเท่าไหร่ ซึ่งทางนี้ จากที่ครั้งที่แล้วมันเป็นหิมะทั้งหมด ตรงนี้ก็เป็น grassland นะฮะ แต่ว่าผมว่า map เก่าสวยกว่าเยอะ นะ นี้เราจะไปล่ามอนนะฮะ ดู difficulty เป็น normal นะฮะ มันจะมีมอน spawn ได้นะ ทำการเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ที เอาซะ เอาซะเลือดจะหมดเลยครับ โอ้โห เงินตก เงินตกบานเลย จะมีสลามตายแถวนี้ เออ โอ้โห hunter warp ได้ ซึ่งจะบอกไว้ว่าสลามนี่ก็เป็นตัวอะไรที่ทำเงินได้ดี อืม โอเค ซึ่ง mod ที่ผมใส่ก็น่าเป็น Mo creature ฮะ ซึ่งมีผีมีอะไรเยอะแยะนะครับ Enderman ตอนนี้ Enderman ดูสิ เฮ้ย มันจะสู้เหรอ ไฟ ไฟ ก็เยี่ยม ดีมากเพื่อน Hunting นะฮะ Hunting มา มา นี่กระดูกมานะฮะ ซึ่งม็อบพวกนี้จะโจมตีแต่ม็อบธรรมดา ไม่ม็อบใน mod อื่นจะไม่โจมตี เออ เยี่ยม เต็ม เยอะ เยอะนะ เยอะ เยอะ หมายถึงเงินเยอะ เงินเยอะ โอเค โอ้โห หิวให้ได้ไหมเนี่ย ถ้าหิวได้นี่ดีเลย โอเค เฮ้ย สลาม สลาม ตัวหนึ่งก็ไม่พลาด เงินพันสามแล้ว จะรวยแล้ว ตี creeper ออกก่อนครับ อือหือ เออ ไป ตีสองตัวออก อย่าทำอย่างนี้สิครับ ผมไม่ได้เงินเลยเนี่ย กำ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 อันนี้ต้องวิ่งครับ อันนี้ อันนี้สู้ไม่ไหว เออ อ๋อ ก็เป็นคนนะนะ โอเค werewolf เป็นสิ่งที่ต้องฆ่านะฮะ ไม่ฆ่ามันจะอยู่ไม่ได้ แล้วก็ เดี๋ยวก่อน จำไม่ผิดว่าไอ้ scorpion เนี่ย ถ้าได้หางมันครบ สามสี่ อัน เฮ้ย เนี่ยอะไร scorpion string นะฮะ เออ ฮะ เออ มีไก่เห็ดเม็ดปู หมูไก่เห็ดเป็ดอะไรแถวนี้เยอะแยะ โอ้แหลกแหลก ก็อาจจะกระตุกไปบ้าง เป็นบางครั้งนะฮะ ก็หมู ดูจากฝรั่ง ผมก็ไปดูที่คนฝรั่งเขามาเล่นกันไปหมดแล้วนะฮะ ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยู่ใน Kingdom กันนะฮะ เขาจะอยู่กันในสร้างบ้านเองแล้วก็อยู่เองนะฮะ เฮ้ย นายเนี่ย Written book เดี๋ยวต้องทำฟาร์มหนังสือแล้ว ไอ้พวกนี้มันอยากได้ อ๋อเหรอ เฮ้ย ตามมาแล้วเพื่อน เห็นออกได้ไหม ตึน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 เจ็ดตึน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 ฟอสต์โอ้ shit โอ้ shit อืมหนักแล้วเนี่ย หนัก กูวิ่งละ วิ่งก่อน วิ่งก่อน ตามมาไหม hunter ไอ้ hunter ไปไหนละ เฮ้ย งานเข้าแล้ว hunter ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอ โอเค อ้าว กำ อืม ผมว่า เราควรจะเริ่มสร้างบ้านอยู่นะฮะ ถึงจะมีกิลอยู่แต่ว่า สร้างบ้านอยู่เองก็น่าจะดีกว่านะ โอเค เรามาขุดโคกันหน่อยแล้วกัน ถ้าขุด ขุดโคแล้ว ต่อไปเราน่าไปขุดกระบือ ไม่ใช่ อยากย้าย ย้าย หา หาที่อยู่บ้านดีๆนะฮะ ซึ่ง ต้องการไอรอนไปด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ แนวน้อยเฉยๆ ฮันเตอร์ ออกมานี่ เออ มาเป็นว่า อืม เราสร้างบ้านตรงไหนดีครับ เดี๋ยว grassland นี่ผมก็ชอบนะฮะ สวยดี แต่ว่าเราควรจะไปหา forest biome ด้วย ไปหากันคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าเวิร์ไม่พังนะ อืมฮึ รู้จบ โอ้โห คอมโบ ว่าลงมาแล้วเจอโคขุดสักหน่อย โอเค อืม เออ จะมีถ้ำอยู่แถวนี้ เราไม่ควรจะสร้างบ้านห่างกิวสินะ ว้าปู ตึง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  ฆ่าหมูป่าได้เนื้อหมู โอ้โห เยอะ เยอะ หมู หมูป่าก็มี แกะก็ได้ เดี๋ยวถ้า แกะ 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 โอเค ว่าผมต้องไปหาที่สร้างบ้าน นะฮะ เดี๋ยวก่อนแล้วกัน เราจะสร้างบ้านอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง ผมก็ลง mod ไปอันหนึ่งคือ mod Traveling House นะฮะ ซึ่งสามารถย้ายบ้านได้ตลอดเวลาก็ ควรจะสร้างบ้านไว้แถวนี้ก่อนละ นะ สร้างบ้านก่อน อ๋อ ไม่เคยเห็นต้นไม้รูปแบบนี้เลย เอาเป็นว่าเรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า โห frame rate กระตุกเลยเมื่อกี้ ไม่ต้องสนใจฮะ Keep keep calm and and eat a pig เอ้ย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 ไก่ย่าง โอเคเต็มพอดีเลือดเจรีเจน โอเคผมว่าเราไปต่อกัน part ต่อไปดีกว่า นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะ โอเค ไปต่อกัน part ต่อไปกันเลยดีกว่า ไปแล้วครับ บาย